ช่าง
รถแม่งก็ไม่มี
ช่างจะไปดีๆหรือช่างจะไปแบบเป็นศพ ได้ใช้ได้ เนี่ยเขาบอกแล้วเขาบอกแล้วใช่
Surprise, motherfucker.
ช่าง
ว่าไงครับ
ช่างชื่ออะไรครับไม่คุ้นหน้าเลย
ชื่อน้าดูดครับ
ฮะ
NADUD
NADUD
น่าดูด
ใช่แล้วฮะ
ไหนดูดหน่อย ดูดอะไร
เดี๋ยว น้าชอบดูดนะก็เขาก็เลยต้องเรียกว่า NADUD นะ
คุณชินเหรอครับ
อ๋อ
เขาก็ชอบเรียกชอบเรียกผมว่าช่างชินอย่างเงี้ยนะ
ชิน อ๋อชินมันชอน
เสียงคุณชินเลยอะ
ใช่แล้วฮะผมก็เริ่มชินแล้วที่เขาเรียกผมอย่างนั้นนะ
คุณเป็นช่างชินป่ะครับเนี่ยเสียงผมเป็นช่างชินเลยครับ
ไม่ใช่ครับ
ช่างช่างสวดมนต์ให้ฟังหน่อยดิ
เอาเอาบทไหนครับ
เอาชินมันชอนไปเลยเอาสักรอบหนึ่ง
เจ็บบ่อยๆค่อยๆชิน
อ่ะ
เดี๋ยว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 
หืม
ไปหมดแล้วช่าง
ผมไม่ใช่พระครับ
ช่างช่างซ่อมรถฟรีให้หน่อยดิอยากลองทำอะไรสนุกสนุกช่างไปด้วยกันหน่อย
อืมผมจะไปได้เหรอ
อุ้มเลยอุ้มเลย
ผมซ่อมรถก่อน
อุ้มอุ้มมา
Okay.
ช่างซ่อมฟรีก่อนหนูจะพาช่างไปทำอะไรมหาสนุก
ไม่เอาจี ที บีไปขับเหรอเธอ
เอาเลยก็ได้เอามา
บอกตรงๆกูอยากเปลี่ยนทรงผมมากเลยตอนเนี้ย
โหขู่อย่างนี้เลยเหรอ่ะ
ช่าง
รถแม่งก็ไม่มี
ช่างจะไปดีๆหรือช่างจะไปแบบเป็นศพ
อ่ะเลือกไม่ได้ใช่ไหมนะครับเนี่ย
<laughs> ช่างช่างขึ้นรถปุ๊บทุกอย่างจะดีแต่ถ้าช่างไม่ขึ้นรถปุ๊บ ช่างจะไปเป็นศพแทน
ให้เดี๋ยวผมอุ้มช่าง
ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วฮะ
ขึ้นแล้วกด บี ครับช่าง
Okay.
แค่นั้นเลย เก่งมาก
โอเคนะฮะ
นั่นแหละ
รอรอรอขนุนก่อน
save ชีวิตนะช่างนะ save ชีวิต
<laughs>
อ่าก็คาดเข็มขัดให้ผมนิดนึงนะ
ได้ครับ
มันไม่เป็นไรก็ไปด้วยกันแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มาคืน
ใช่ก็บอกเขาว่าตามมาตรงนี้นะฮะ
อืมอืมอืม
ใช่ใช่บอกว่าช่างช่างขอออกนอกเมืองแป๊บหนึ่งนะครับ
นี่ครับคุณช่างก็เอากล่องซ่อมวางไว้ที่พื้นนะให้เขามาเก็บเราเอง
ได้เลยได้เลย
ไม่ใช่ ช่าง ช่างช่างประกาศสิว่าเออช่างออกนอกส
นี่ฮะผมวางไว้ให้เขาแล้วฮะ
ถานครับอย่างนี้ก็ได้ประกาศเป็นไหม
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่ฮะ
เฮ้ยช่าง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 เก็บช่างช่างช่างไม่เอาแบบนี้นะ
เก็บไม่ได้อะ
ไม่เอาแบบนี้นะตายทั้งคู่
เก็บมา
ไม่ได้
เก็บมาได้เจ้า
อุ้มอยู่เก็บได้ก็แปลกแล้ว
อ่าอ่าอ่าปล่อยแล้ว
เก็บแล้ว
ป้าป้าเดี๋ยวพาไปทำอะไรสนุกสนุก ช่างน่ารักจังเลย ดูสนุกจังอะช่าง ช่างเดี๋ยวผมร้องเพลงให้ฟังอะถือว่าเป็นข้อแลกเปลี่ยน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เอาไง
ไปด้วยอ่ะ <laughs> ช่างโดนรับประตูอ่ะ
ยังไงต่อ
เหินเหินไปเลยเหินตรงไปเลยอ่ะ
ตรงไปเลย
อืม
ใช่
เออเนี้ยเหรอ
ใช่ มาเธอได้
ไม่
อุ้ย
เรียบร้อย
กูมาแล้ว
โอ้
จม
พาฉันออกไป
<laughs>
จากตรงนี้ ไม่
เนี่ยเขาบอกแล้วเขาบอกแล้วใช่
เฮ้ยทำไมเรามาไกลจัง
ลูกเธอไปไหนแล้วล่ะ จึงเขาเบรกไม่อยู่นี่แหละเอาไปแกล้งตำรวจตำรวจมันก็เบรกไม่อยู่เหมือนกันถ้ามันมาเร็วอ่ะ
ทำไมมาไกลจังเลยอ่ะ
มันไม่ไกลมันใกล้ๆอู่เลยช่าง
ไม่ใช่หมายถึงรถลงน้ำอ่ะ
ถ้าเราเขาไม่ได้ผ่อนเครื่องไงเมื่อกี้
โอ้โห
เขาอยากรู้ว่ามันจะมาถึงหรือเปล่าไง
หนอ
เออไม่ได้คิดก็เพิ่งเหินครั้งแรกเหมือนกันเพิ่งเจอเนี่ย เพิ่งได้มาเพิ่งได้มา แล้วมันพารถยังไงวะเนี่ย
ต้องไปที่นู่นแล้วล่ะ
เขาว่าลูกเองมาไม่ได้แน่เลยว่ะ ตายติดอยู่ข้างบนแน่เลยกูว่า
<laughs>
<laughs> กูเห็นแล้วหนึ่ง
แล้วถ้าเหินอย่างนี้ถ้าตำรวจเขาพาเขาก็คือตกน้ำไปเลยใช่ไหม
ก็ใช่ครับ
แต่ถ้าเราพลาดเราก็ตกไปกับตำรวจ
แต่ แต่เมื่อกี้ก็เห็นแต่เขาไม่ผ่อนเท่านั้นแหละผมก็งงทำไมเขาไม่ผ่อน
อ๋อ ว่าแล้วทำไมไปถึงตรงนู้น
Surprise, motherfucker.